ประโยคคำพูดนี้ และวันนี้ด้วยความสำเร็จด้วยความงดงามนี้ วัดก็เผื่อแผ่ ให้กับประชาชนได้มาร่วมกันฉลองมาจัดงาน มามีรายได้พ่อค้าแม่ค้า เราทั้งหลายก็มาสนับสนุนร่วมกัน เป็นการ แสดงถึงพระคุณของพระศาสนา และเราก็มาร่วมทำบุญ ในวันเปิดงานนี้ ฟังพระสาธยาย พระธรรมจักรเป็นบุญกุศลมหาศาล ได้บูชา พระบรมสารีริกธาตุข้างบน บูชา พระธาตุเจดีย์คือพระเจดีย์องค์นี้ พระบริโภคเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ ธรรมเจดีย์ธรรมจักร และอุเทสิกเจดีย์คือพระพุทธรูปหลวงพ่อแก้ว เป็นบุญกุศลมหาศาลเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขอทุกท่าน ได้พร้อมใจกันตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งปวงนี้ อุทิศถวายเป็นการบูชา คุณของครูบาอาจารย์ คือหลวงพ่อรวยปาสาธิโก และขอบารมีธรรมของครูบาอาจารย์จงเป็น เครื่องปกแผ่คุ้มครองป้องกัน พร้อมทั้งคุณพระศรีรัตนตรัยนี้ ให้งานนี้ ประสบความสำเร็จ ลุล่วงด้วยดี ตามมโนปณิธานของวัดทุกประการ ขอทุกท่านที่มาร่วมงานและอุปถัมภ์สนับสนุน จงเจริญยิ่งด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุครับผม